คนใช้เบนซิน ยิ้มกว้างๆได้แล้ววันนี้ ลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซิน สาม เดือน มีผล เจ็ด พฤศจิกายน หกหก คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบปรับลดราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด น้ำมันเบนซิน และน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า มีผลแล้ววันนี้ การปรับลดราคาขายปลีกกลุ่มน้ำมันเบนซินครั้งนี้ น้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ลดลง สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตร น้ำมันเบนซิน ยู แอล จี เก้าสิบห้า และน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ลดลง หนึ่ง บาทต่อลิตร น้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า ลดลง แปดสิบ สตางค์ต่อลิตร เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด ซึ่งการปรับลดราคาน้ำมันดังกล่าว เป็นหนึ่งในมาตรการของรัฐบาล ในการบรรเทาภาระ ลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน